ถ้าวันนี้อะไรก็ไม่เป็นใจ
ถ้านึกไม่ออกว่าชี้ยังไง ให้นึกถึงทหาร
นึกถึงทหารนะ
ได้เมื่อนึง มันข่มมันเข่าจังหวะได้เมื่อ
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไร
มาแล้วพาเที่ยวเวียงจันทน์
คอยว่าจำเป็นต้องนั่งแนวเราก็ได้นะ
ยืนนั่งมองแข็ง
แต่ว่าคอยคีบลูกอันคาเบียดไว้
ลูกกาเบียด
ขอให้เขาอย่าเต้นคอมจังหวะ ถ้าอยากหายจริตมันคักก็นี่
อืม
เดี๋ยว
เฮ้
เอาไลฟ์ก็ต้นฉบับก็ได้
จริตเอาอะไรก็ต้นฉบับ
จริตเขาบอกเอาหลายก็ต้นฉบับเพลงนี่โอ้ เอา
สาบานได้บ่
จริตลายก็ต้นฉบับก็ได้เพราะว่า
เขาก็ต้องไปเต้นบาสโลปนะ
ไม่ต้องไปเต้นบาสโลกเพราะว่า ก็คือล่างคนละตี
พ่อละตัวเบรกเลยเนี่ย
ไม่พี่จ่อยไทย
เอาต้องไปโซนทอน
อุ้ยหนูบ่สดหอนก็ได้ดอกมันเต้นเลยอะไม่ต้องบาสโล ถ้าอยากเขาอยากอ้อยนะ
อยากอ้อยนั่นเลย
น่ะถ้าบ่ต้องเอาแบบต้นฉบับให้เป็นเอกลักษณ์